สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดเลย เราจะเดินทางเข้าสู่เชียงคานนะคะจากนี่ไปประมาณ60กิโล ก็โมก็ยืนดูอยู่ว่าใช่โมไหมหรือว่าโมหรอโมมีชุดแบบนี้หรอว่าก็คลับคล้ายๆว่าเหมือนเคยถ่ายหรือเปล่าสวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่จังหวัดเลยตอนเนี้ยโมอยู่ที่อำเภอปากชมซึ่งโมบอกทุกคนมันบอจากคลิปที่หนองคายโมบอกว่าจะพามากินร้านลับปากชมแต่ว่าตอนนี้โมมาฮอดแล้วโมก็ยังมีความรู้สึกว่าโมมาถือบอโมยังงงๆแต่ว่าโมยังจำแบบตำแหน่งของร้านได้ซึ่งโมมาฮอดอะร้านก็ยังเป็นร้านอยู่แต่ว่าร้านเปลี่ยนชื่อจากร้านชื่อว่าหลวงพระบางเบเกอรี่ก็โดนเปลี่ยนเป็นร้านไฮโซบ้านนอกนะคะแต่ว่าการจัดโต๊ะร้านยังคือเก่าเบิดเลยแล้วก็โมไปเห็นป้ายหนึ่งที่เขาบอกว่าเรียนลูกค้าร้านหลวงพระบางเนื่องจากเพจร้านโดนมิจฉาชีพแฮ็กไปเหมือนว่าร้านจึงได้ทำการปิดร้านอย่างถาวร เขาบอกว่าปิดร้านอย่างถาวรแต่ว่าตรงที่ร้านเขาเปิดตอนนี้เป็นชื่อร้านไฮโซบ้านนอกเราต้องไปถามก่อนไหมว่าเปลี่ยนชื่อเฉยๆหรือว่าเปลี่ยนเจ้าของหรือว่าเปลี่ยนเชฟถ้าสมมติว่าเขาเปลี่ยนชื่อก็โอเคจะได้จำชื่อใหม่หรือว่าถ้าเขาปิดลบเซ้งหรืออะไรก็ตามแล้วก็เดี๋ยวมาว่ากันอีกทีนะคะเราไปลงไปกันนะคะ เหมือนจะเห็นเจ้าของร้านคนเดิมนะ เปลี่ยนชื่อร้านเป็นไฮโซบ้านนอก ก็สรุปว่านะคะเขาเปลี่ยนชื่อนะคะจากหลวงพระบางเปลี่ยนเป็นร้านไฮโซบ้านนอกนะคะก็คือทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเปลี่ยนแค่ชื่อนะคะเพราะว่าเพจเขาโดนมิจฉาชีพแฮ็กไปนะคะก็กลัวลูกค้าแบบว่าสับสนหรือว่าเพจนั้นจะแบบหลอกลวงลูกค้าเขาก็เลยตัดปัญหาด้วยการเปลี่ยนชื่อนะคะแต่ว่ายังเป็นเชฟคนเดิมร้านจัดเหมือนเดิมอะไรเหมือนเดิมหมดอาหารรสชาติเดิมใครที่อยากมาก็มาคนแถวนี้น่าจะรู้จักกันดีนะคะเพราะว่าตอนนี้บ่ายโมงลูกค้าเยอะมากๆเลยนะคะเดี๋ยวเราสั่งสปาเกตตี้ครีมซอสกุ้งแล้วก็สลัดไฮโดรโปนิกทูน่าสลัดไปนะคะวันนี้เรามี plan ที่จะไปกินข้าวปุ้นน้ำแจ่วที่เชียงคานแล้วก็ไปกินส้มตำร้านเด็ดอีกร้านหนึ่งที่เชียงคานเหมือนกันค่ะพอเราก็เลยต้องเผื่อแบบว่า กินเบาๆแวะกินเบาๆไปก่อนนะคะทุกคน เดี๋ยวเรามารอดูหน้าตาของอาหารกันอีกทีนะคะ ดูดิ จานใหญ่มาก แล้วโมตกใจสลัดมาก โอ้ยจะกินให้อร่อยค่ะ
It is time, it's the perfect summer night. And those three words
กินข้าวเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็ต่อไปเราจะเดินทางเข้าสู่เชียงคานนะคะ จากนี่ไปประมาณ 60 กิโลก็น่าจะงีบหลับ น่าจะไม่ได้ให้ทุกคนดูวิวข้างทางนะคะ เพราะว่าฝนตกอีกแล้ว <laughs> โมก็น่าจะนอน เจอกันที่เชียงคานค่ะ นอนเพิ่งตื่นนะคะ ทุกคนก็อยู่ที่ถนนคนเดินเชียงคานแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันศุกร์ก็มีร้านเปิดประปรายแต่ว่าก็ไม่ได้เยอะมากนะคะ เพราะว่า ฝนมันเพิ่งเศร้าตก ก็ไม่รู้จะไปไหนดีเหมือนกัน เพราะว่ามาหลายรอบมากๆแล้วนะคะ เชียงคาน รู้สึกหมดพลังแล้วว่าเหนื่อยมากเลย ไม่รู้จะยังไงแล้วเดี๋ยวโมดูอีกทีแล้วกันนะว่าจะพาทุกคนไปไหน ได้บ้าง ถ้าโมมาโมก็มาในถนนคนเดินแล้วก็กินส้มตำวันน้ำเจียวยังไม่ได้กินเลยแต่ว่าตอนนี้ไม่น่าจะมีแล้วนะคะ น่าจะมีเป็นตอนเช้า แต่ว่าเราจะไม่ได้ค้างคืนนะ ก็เลย น่าจะไม่ได้กิน ส้มตำก็ไม่รู้จะเปิดไหมนะคะเดี๋ยวว่ากันอีกทีหนึ่งไปดูบรรยากาศถนนคนเดินตอนนี้ก็ดีกว่าเนาะ เดี๋ยวโมจะพาไปกินหมูกระทะนะคะ ตอนนี้4 โมงนิดๆ กินเลยแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเราต้องกลับไปนอนที่ภูผาม่านนะคะ ก็หมูย่างร้านหมูกระทะร้านดังนะคะ มาเชียงคานทีไรก็ต้องมากินนะคะ ร้าน สอเนื้อย่างนะคะ เป็นร้านแบบว่าเล็กๆในหมู่บ้านนะคะ เป็นร้านที่แบบเป็นตาคุณตาคุณยายทำนะคะ แต่ว่า รสชาติดีอร่อยนะคะสำหรับใครที่อยากมาก็ Google ได้เลยนะคะ ร้านสอเนื้อย่างเกาหลีนะคะ เจ้าของร้านเป็นลุงกับป้าใช่ไหม แต่แบบเขาจะแบบตึงๆหน่อยนะคะ เราคือโมไปอะโมก็ไม่กล้าขอนั่นนี่เยอะอะไรอย่างงี้กลัวเขาแบบดุเขาแบบออกจะดูแบบโหดๆหน่อย แต่ว่าก็ที่จริงก็อันนี้ได้แต่ว่าเราก็แค่ไม่กล้านะ บางวันลูกค้าเขาคนเยอะไง นี่นะคะร้านสอหมูย่างเกาหลีมาเดี๋ยวเราเข้าไปกันไม่รู้เขาเปิดหรือยัง เห็นเป็นร้านแบบนี้แต่ว่าความจริงคืออร่อยมากเลยนะคะ ทุกคนอยากให้มาลองจริงๆที่จริงอ่ะอยากแบบได้สูตรน้ำจิ้มน้ำหมักอะไรอย่างนี้เลยนะ สั่งไปแล้วนะคะ1ชุดแล้วนั่งตรงนี้ อันนี้ชุดหนึ่ง200นะคะ ก็จะมีปลาหมึกมีหมูมีไข่มีตับก็มีผักต่างๆนะคะ แต่ว่าทีเด็ดก็คือน้ำจิ้มนี่เลย มันจะเหมือนน้ำจิ้มมะขามเปียกมันจะคือน้ำจิ้มหมูกระทะประเทศลาวถ้าผู้ใดเคยกินอาจจะนึกออกเนี่ยอร่อยมาก แล้วก็มีกระเทียมนะคะ ข้างใน เนี่ย สุด สุดท้ายก่อนกลับนะคะ เราก็กลับมาเดินถนนคนเดิมเหมือนเดิมเพราะว่า เราเห็นว่ามันคึกคักดีนะคะ เดี๋ยวมาดูว่า มีอะไรขายบ้างนะ อยากกินกุ้งเสียบ มาเจอเสื้อตัวหนึ่งสวยมากเลยสีขาวนะคะ ใช่มันจะเป็นแบบนี้ใส่เป็นเสื้อคลุมอ่ะสวยมาก เดี๋ยวถ้า กลับมาแล้วเขายังอยู่โมจะซื้อนะคะ ตัวนี้สีขาวสวยมาก บ๊ายบายหน่อย <laughs> น่ารักมาก190 บาทถูกมากเลยนะคะ อันนี้250ถูกมากโอ้ยน่ารัก น่ารักมาก
ไหมครับไอติมอร่อยอร่อยไหมครับผม เป็นไอติมกะทิสดใส่แคนตาลูปเลย
อยากกินอ่ะ
เอาถ้วยหนึ่งครับ ครบ30 ปีมีครั้งหนึ่ง แต่ว่าเรามา นี่5 ปีติดแล้ว
ครับผม นี่หนึ่งถ้วยนะ
น่ารักมากหอมมาก อันนี้เพิ่งเคยเห็นนะคะ ปกติมาจะไม่เห็นก็เลย ไหนลองชิม มันรู้หวานมาก ปกติโมมาวันธรรมดาเขาไม่ค่อยมีถนนคนเดิน แต่ว่ารอบนี้มาตรงวันศุกร์ เชียงคานริเวอร์วอล์กนะคะ ที่นี่โมเคยทำรีวิวไว้ในเพจนะ ก็ไปดูกันได้แนะนำเลยนะคะ อยู่ติดถนนคนเดินเลย แล้วก็ห้องพักดีมาก <laughs> ให้ไปดูเอา ปลาต้องโกยัดไส้ อันนี้ร้านอร่อย เดี๋ยวเราจะไปเอาหนึ่งอัน ก็โมก็ยืนดูอยู่ว่าใช่โมไหมหรือว่าโมหรอโมมีชุดแบบนี้หรอว่าก็ขับคล้ายๆว่าเหมือนเคยถ่ายหรือเปล่า นี่นะคะ <laughs> เดี๋ยวมาทุกปี <laughs> จำตัวเองไม่ได้หน้าเปลี่ยนไงหน้าเปลี่ยนทุกไตรมาสเอ้ยไม่ใช่ทุกปีทุกปีไปเดี๋ยวเราเดินต่อ
จำตัวเองไม่ได้
ก็เชียงคานวันนี้สนุกมากนะคะโมได้ของเล่นเยอะเลย ดูดิ ก็เราจะเดินทางกลับกันแล้วนะคะ ก็ขอบคุณที่ดูมาถึงจน EP 5 นะ มีใครดูถึง EP 5 หรือเปล่า ถ้ามีก็คอมเมนต์บอกโมได้นะคะ ว่าชอบหรือไม่ ให้ปรับปรุงตรงไหนไหม มันก็เป็นรุ่นแรกที่เราเดินทาง 5 คืน 6 วันนะคะ เลาะริมโขงไล่มาตั้งแต่มุกดาหาร นครพนม บึงกาฬ หนองคาย และจบที่จังหวัดเลยค่ะ ยอมรับเลยว่าเหนื่อยมาก ไม่เคยเดินทางโหดขนาดนี้นะคะ แล้วก็คือมาเที่ยวแล้วก็ต้องถ่ายด้วยให้ทุกคนได้ดูด้วยอะไรอย่างนี้นะ ก็เหนื่อยแต่ก็สนุกนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินทางกลับมหาสารคามกันแล้วนะคะ ก็ไว้เจอกันรูทหน้านะ วันนี้ก็ต้องไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย